สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สุขุมสุขคนกันละกันครับพบกับตั๋น อรรถพล ลำเพลิน Official ครับสำหรับคลิปนี้ เราก็เพิ่งเดินทางมาถึง กาฬสินธุ์ครับ ตอนนี้อยู่บ้านพี่ฮอดดีครับ หลังจากที่เดินทางมาจาก อำเภอจตุรัสนะครับบ้านหนองบัวบานเมื่อเช้านะครับ แล้วจาก เอ่อ เตยล่า ก็ประมาณหกโมงกว่านะครับ ก็ระยะทางจาก บ้านหนองบัวบานฮอดนี่ก็ประมาณสองร้อยเก้าสิบโลครับ ก็ฮอดแต่ฮอดนะครับ นี่ก็ เราได้เคลียร์ของแล้ว ก็สิได้ นอนแต่ว่าเรามีภารกิจ ที่เราต้องมาเคลียร์นะครับ พอดีว่ามี แม่เปิ้ลครับแม่ฮักจากอ่า แม่ฮักของผมเองครับ จากสวิตเซอร์แลนด์ครับเพิ่นซื้อของมาให้ ก็สิมาแกะกล่องว่ามันมีหยังแหน่นะครับ ก่อนอื่นก็น่าจะมีอันแรกเป็น เข็มขัดครับ เข็มขัด เป็นเข็มขัดหมอลำ โอเคเนาะ แพ็คมาดีแท้ ยังไม่ได้นอนครับพี่น้อง แล้วนี่ก็ตรงดิ่งมาเลยพาพี่ฮอดดี้ขับรถตรงดิ่งมาเลยนะครับ โอเคสวยงามครับ เข็มขัดครับ เอวสามสิบสองน่าจะพอดีแหละ พอดีป่ะดูกัน คือเพชรนะ โอเค พอดีครับ โอเคเข็มขัดเรียบร้อย มาดูแกะไปเป็นอันเป็นอันเลยนะ อันนี้คือ อะไรหนอ ปุ๊บโอ้ เป็นรองพื้นเป็นชุดแป้งครับ อันนี้อันนี้ แกะทีเดียวเลยดีกว่า มันหนาจะมานำกัน ต่อไป โอ้ย ไม่ดีแท้ ขออนุญาตนะครับ คันมัน เบอร์เบอร์ อาการมันจะเบอร์เบอร์จักหน่อยครับ ขอ ขออภัยนะครับ อืม แพ็คมาดีแท้ นี่ครับ แล้วก็จะเป็น น่าจะเป็น เครื่องสำอาง ขออนุญาตแกะจากอันหนึ่งนะครับ อ๋อ ครับ ก็ เรียบร้อยครับ ขอบคุณแม่เปิ้ลมากๆนะครับ ยังไม่จบนะครับ ยังมาแล้วนะครับ ยังมาแล้วครับ ก็มีรองเท้านะครับ เพิ่นว่า เพิ่นบ่อยากให้ผมใส่เกิบแตะ ก็เลยซื้อรองเท้ามาให้ ก็เป็นรองเท้า โอ้โห สวยมากเลย ขอบคุณครับ แล้วก็อีก อีกคู่หนึ่ง อันนี้จะเป็น รองเท้าผ้าใบ นะครับ โอเค โอ้ นี่เป็นรองเท้าผ้าใบ เอาไว้ขึ้น ช่วง คอนเสิร์ตนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่เปิ้ลมากๆ ขอบคุณที่เอ็นดูลูกชาย ครับ เดี๋ยวขอแกะกระดิ่งกัน ผ่านไปแล้ว เหลืออีก กี่อย่างเนาะ อันนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะ มันกระสิมี น้ำหอมเหรอ ใช่ไหม โอ้ใช่ โอ้เป็น ถ้าจำไม่ผิดมันเป็นครีมหรือเปล่า จริงด้วย โอเค ครีมบำรุงครับ แม่นแม่ <laughs> เออโอเคถือว่า ลูกชายได้รับแล้วนะครับแม่ครับ ได้รับแล้วเด้อ ทำไมอ่ะจะค่อยเก็บทีเดียว นี่ครับแล้วก็อีกอ่า อันนี้พี่ยุ้ยรับไว้ให้นะครับ เป็น ชุดนะครับ ชุดนักร้อง สองชุดครับ ชุดนักร้องสองชุดไปแกะดูเลย แบบสีเขียวครับ โอเค อันนี้ไม่เป็นไรขอบคุณมากๆนะครับ สอง สองชุดนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ มัวแต่กลับมาพอครับ สวย เช็คเรียบร้อยดีครับ แล้วก็ ขาตั้งกล้องที่ตั้งนี่ครับ นะครับแม่เปิ้ลครับมีขาตั้งกล้องเลยนะครับขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณแม่เปิ้ลมากๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้สำหรับนี้ก่อนครับเดี๋ยวขออนุญาต ไปนอนก่อนครับขอบคุณครับขอบคุณแม่เปิ้ลนะครับจากสวิตเซอร์แลนด์ขอบคุณที่เอ็นดูลูกชาย support ลูกชายนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีอย่างไรนะครับ กลับมารีวิวแกะกล่อง ให้พี่น้องเบิ่งนะครับคืนนี้เจอกันครับอยู่ที่ บ้านดอนกอยนะครับอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย